ทางไหนครับคาวบอยมาเนี่ย
Holiday ครับวันวันวันอาทิตย์ครับวันสบายสบายครับ เอ้มี ผู้ให้ข้าวมาแต่ว่าโทรถามบ่ตอบรับว่า พ่อเมื่อวานนี้ว่าให้หลายเทียงไว้ทั้ง นี่แหละครับทั้งสวนคุ้มทั้งป้าผีประชานี่แหละ ที่ไปเปิดป้ายลองเบิ้งครับนั่นก็ยังที่ไปกลับขึ้นไปเอาของเก่าทั้งเมื่อวานนี้ทั้งพยาบ้านนาบูดพุ่น <laughs> ออกไป มันจะหลุดออกไปได้ละครับเนี่ย <laughs> sorry sorry ไม่ให้บุพยาบาลยิ้มดีหลงหลงหลงหลุดไปที่ดอกเออว่าที่ว่าพยาบาลยิ้มดีแล้วมันออกไปอย่างท่านเขาบ่เป็นอย่างดอกขอโทษขออภัยเออขอโทษขออภัยมันก็มีผิดพลาด เว้าผิดก็ถอนคำเว้าได้คือกันกับในสภานี่ละบ่เป็นอย่างดอกเออคุณต้องถอนคุณต้องถอนถอนแล้วครับถอนแล้วครับเออมื้อนี้โชคกันมาเด้อวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ดแม่นบ่เจ้า
ครับ
วันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดในโชคให้มัน ไปหาทั้งไหนกันมีแต่หาได้หังใหญ่ๆว้าว very good โอเค
โอเค เอามิ้มกับคาวบอยมื้อนี้ครับ เลาะโคกเลาะป่าครับฝากติดตามเพจนะครับติดตามช่องนะครับ ประเดิมใช้ครั้งแรกครับบอยเขาทดสอบปีนน้ำอีกแล้ว
ต้องไทยรัฐทีวีเตีย
<laughs> ช่องเลาะโคกเลาะป่านี่นะ นี่ครับหังอยู่ถึงนี่
ทั้งอยู่ในหนาม ย่างจังเลย
น้ำบักเล็บแมว
เปิดป้าย ครั้งแรกก็ที่เอาง่ายๆก็บ่เด้ ถ้าบ่เอากับพ่อแล้วจะจะไปพ่อย้ำไหนอีกบ่ได้พ่อ ต้องเอาอันเห็นแล้วก็บ่เอาก็บ่ได้เนาะ ต้องเอา
บ่เอากันที่คาใจไป
บ่เอาก็บ่ได้จ้ะ
นี่ครับหังงามๆนี่แหละครับ
จับมันก็ต้องเลย ยังต้องดีบตะวันไปแล้ว
มือนี่ครับเป็นครึมๆครับฝนครับย่อยๆครับ
จัดลงเลยเข้า มาเลยนี่เดี๋ยวแล้วเอา ไหลเนาะ
นี่ครับเอาลงมาแล้วครับ ยังบ่ลงครับพื้นหรอก
เอาลง
สวยงามมากครับ
เอาลงมาครับเอาลงมาครับแล้วจะมาทอดขึ้นครับ
นี่ครับ
เอายากหลายน้ำ
สดมาตรงนี้ฟ้าน้ำ
โอ้ย
สวยงามครับหางเหลียงไอ้ห้อยน้ำเต็มอยู่ครับ
ไป
หางต่อไปครับต้นจิกไง คาวบอยเขาขึ้นไปพุ่นแล้ว อยู่งาเดียวงาหม้อหลายครับหางมิมก็ได้ นี่ครับ หางใหญ่อยู่ นี่ครับไปแล้วครับเงียบขึ้นไปแล้ว
เงินพอมาเถอะ
นี่ครับคาวบอยเอาเป้ายาวแล้วครับ ว่าด่างแก้แล้วท่านมีน้ำอยู่ นี่ครับลงมาแล้วครับ หางแก้วแล้วครับน้ำมีโยกบ่หลายบันได นี่ครับเอามิ้มกับคาวบอยห้างต่อไปครับต้นแต่ครับ คาวบอยครับกำลังขึ้นครับ หางบ่ใหญ่บันไดครับอุดปูดอยู่ หัวน้ำที่เป็นยังไงพวก มีแต่สูงสูงเมื่อนี้อะ นี่พี่ครับ คาวบอยเขาที่เป้ายาแล้วครับ บนครับพังอยู่บนทางหุ้น เป้ายาแล้วหานงามลงมาเอาครับ ฝนลงมาแล้วครับ ฝนลงมาแล้วเอาหางออกมาแล้วครับ หางน้อยๆน้ำเต็มเต็ม หางต่อไปครับก่อไผ่ครับ
นี่ที่ไผ่ครับ
พี่ไผ่อีกแล้ว
เหลืองก็เยอะคือกันแต่ว่าก็ต้องไปจ้องมัน
นี่ครับหางอยู่ในนี่งามๆนี่แล้วครับ
น้ำลายแข็งเก่า
นี่ครับ มีไม้ไม้ หางยัง ไม่ใหญ่ปานใดครับ
ขอจันพันอยู่ ที่น้ำทำไมบุกพันเบิ้ง แม่มันคือหลายตายปวดมันใช่ละ ตอนคนนะ
จะเป็นมิมใหญ่นะนะ
นี่มันจะเป็นนี่หมอสร้างน้ำแม่ในตัว มันก็มันไงสิ แม่จิตเป็นแตกเงาๆอยู่ มันเหลืองเลยกัดตาหลายเลยด้วยนะ
นี่ครับตัดมาแล้วครับ
นะครับเอามันเหลืองกัดตา
ส่งมา
หลังกัดครับเอาเลย
เดี๋ยวรถบ่มีลูกดอก
มาอยู่ไหมนั่นเนี่ย
นี่มาอยู่ไหม
ลูกหรอก ว่าไปหาหางเขา
นี่ครับหางต่อไปครับหัวสร้างไง ต้นสะเบง เขาปล่อยเขากำลังเป้ายาวแล้วครับ เมื่อนี้พ่อจะยังซี่สูง พี่เปิ้มครับพังนี้ นี่ครับคาวบอยให้ข้อมูลลงมาแล้วครับหัวน้ำดีหางอ่อนๆสวยงามอยู่ครับหางใหญ่ ตรงไหนนี่คุณครูก็โทรมา ให้ออเดอร์อีกแล้วว่าท่าน ครับคาวบอยเขาฮอดหางแล้วครับ เป้ายาวแล้ว คาวบอยให้ข้อมูลมาว่าสวยงามครับ ครับตัดลงมาแล้วครับ ด่างอ่อนๆนะครับลูกเต็มอยู่ทางนี้ น้ำเต็มบ่ล่อลูกอ่อนแล้วท่านครับ ไข่มุกบ้าอีกแล้ว น้ำอุดปูดเลยครับเบิ่งจากไกลๆ ครับ นี่ครับลงมาแล้วครับ สวยงามปั่นไข่มุกครับ นี่ครับผม สวยงามเลยครับครับบอยเขาก็ เมายาครับ หัวน้ำเต็มๆครับ
ว้าว
นี่ครับ
ทั้งต่อไปครับ เห็นบ่
ฮะ
เห็นบ่
เห็นเห็น
เดี๋ยวไปไปใช้ผู้ท่าได้ไป ไปไทยยังไม่เห็น
นี่ครับ ทางต่อไปครับต้นเสียวครับมีอ่อนๆหัวน้ำเต็มๆครับงามๆพุ่นข้าวบอยเขาจะถึงต้นพุ่นละ อยู่ฟ้อนนั่นจะทางพุ่นครับ
เลาะโคกเลาะป่าเด้อเปียกเลาะโคกเลาะป่าติดตามให้น้ำเนี่ย ถ้าบ่อยดำกับองค์ดำ
นี่จะถึงต้นขี้เหล็กครับคือมาเป้าหยา เป้าหยาทางนึงที่ฟันลงทางนึงครับ นี่ครับทางอยู่นี่มีอ่อนๆครับทางนี้
มันเอาง่ายดอก เขาเอา
คุณครับคาวบอยเขาดึงไปตัดแล้วครับ น้ำเต็มดีครับทางนี้ขาวๆอ่อนๆ หัวน้ำเต็มๆลูกเต็มหางเลยครับขาวจานพานเลยหางนี้ สวยงามสุดยอดครับ สวยงามมากครับฮังนี้ เบิ่งครับเต็มทั้งหัวหน้าทั้งลูกครับ
น้ำไหลสวยงามไหลอ่อนอยู่
โอ้มีอ่อนๆน้ำหวานเต็มๆ
แก แกพูดเลยล่ะมีคำวันใบโลกป้านี่มึงดู
เป็นฮังต่อไปครับ หอสร้างฮังบักไงเลย อยู่มออีกแล้ว นี่แต่รุ่นยังซี่มือนี่มอมอ นี่ครับต้นน้ำน้ำ เอาครับบอยยิ้มให้กล้องเนี่ย
ที่มองแล้ว <laughs> เมื่อยไหล
<laughs> พุ่นครับหังอยู่ถึงหัวขึ้นไปพุ่นครับ
ปกติคนมันเป็นคนหน้าบึ้งเนี่ย นี่แหละยัง ยิ้มบ่ออกอ่ะ เอามาดูความดู
ครับแม่เริ่มต้องไปแล้วครับคาวบอยให้ข้อมูลว่าหังงามยังบ่แก่ครับ ยังเห็นลูกมันอยู่ครับ
ต้องมันใกล้กันนี่เลย
นี่ครับผมห้องสวยๆงามๆเลยครับ บักไงเลย นี่ครับคาวบอยเขายังกำลังเนียบขึ้นไปครับ นี่ครับลงมาแล้วครับ
ทุกมันทุกมัน
สุดยอดเลยครับ ไข่มุกของแท้นี่นะ
ของแท้ของแท้
หัวน้ำเต็มเปี้ย ยางคักเลยหัวน้ำ
หูสวออยู่กลางพอดีเลยสองหู บักไงเลยครับเนี่ย เวลาวางกิโลกว่าๆพอละ
สวยงามมากครับ
สวยงามมากมอบให้แดงเด็กครับหังเนี่ย หูสองหูแดงเด็กมากไหลมักแต่รู้ๆแล้วแดงเด็กอะว้าวโชคให้หมานมือไม่อีก
<laughs> เดี๋ยวนะ
ขอบคุณหลายๆเด้อเจ้าที่เจ้าภูมิก็ได้ โอเค very good
โอเค เดี๋ยวนะครับเบิ้งหัวน้ำครับ อุดปูดครับเต็มเต็มครับไอ้พวกช่องยังบ่ปิดนี่ก็มีได้นะ
มีมีมีอ่า
ยังบ่ได้ปิดเต็มเลยครับสุดยอดครับ
ไป ไป โอเค very good
ครับหางต่อไปครับกำลังที่ย่างกลับบ้านน้องนุ่งนั่นเดี๋ยวขึ้นมาต้นเต้เห็นพอดี
เขาบอกว่าข้างบนนี้อยู่กันกันนี่ทั้งต้นมันมาตั้งกันแบบนั้นนี่ มันมีองค์ดำเพียนพอดี
นี่ครับสวยๆเลยครับ ครับบอยเขาก็ต้องเป้ายาวแล้วครับ ด่างงามๆเลยครั้งนี้ หัวน้ำเต็มอยู่วะตา ได้แล้วครับตัดแล้วครับ หัวน้ำอุดปูดแล้วครับ นี่ครับมาแล้วครับ
งามครับสวยงามครับ
สวยงามมากครับ
ที่ได้เมียนึงว่าครั้งก็ไตเนี่ย
นี่ครับสรุปผลงานมื้อนี้ครับ นี่ครับครั้งแรก
สวยงามครับ นี่แหละเพราะว่ามันล่าไหล ก็ใส่ยิ้มจังไงก็ยิ้มยากอยู่มือเนี่ยเมื่อย
ครั้งต่อไปครับ signature มื้อนี้
นี่ครับไปภาคบ่ายของวัน holiday ทั้งนี้บักไงเลยครับหัวน้ำย่างบัก จังเลยครับขนาดว่าบ่อัดหมดก็มีน้ำคือเขานี่อัดมองกลางๆเบิ้งครับเบิ้ง
อัด
พูดละ
กลางครับมองบ่อัดนี่ก็น้ำเต็มอยู่ครับ
สวยงามมากครับ อ่า สวยๆครับหังต่อไป คำว่าเห็นโอเคเนาะ เงี้ยห้องกลางคนนี้ตัว อันนี้ก็มีน้ำอยู่คือกันครับจากเกียร์เนี่ยว่าไปอย่างแต่ว่ามีน้ำอยู่
นี่ครับ
ครับ สวยๆ
ทางนี้แม่อยากให้เนี่ย
อันนี้ก็ขาดงามข้างเนี่ยอย่างไอ้ให้ เมียวก็ขึ้นหนึ่งเท่า น้องต่อไปครับบักไงหังนะครับ ห้าบาท
<laughs>
พอน้ำเต็มเปี้ย
หัวน้ำเต็มดีครับ
ด่างก็อ่อนๆเบิ่งเลย
นี่ครับ
อย่าใช้มากหลายครับหังน้อยๆแบบเนี้ย หวานดีมาก มากน้อยๆแต่ว่าจะหังหัวน้ำงาม นี่แห้งอ่อนดีเลยครับหังเนี่ย อ่อนทั้งลูกอ่อนทั้งหัวน้ำครับพูละ
ลูกเต็มเปี้ยเลยครับ
สวยงามหลาย สวยงามหลาย
สวยงามมากครับ
อ่อนขาวจานพันอยู่
หัวน้ำก็ขาวจานพานเต็มเปี้ย
แต่บ่มีดำอยู่หังเนี่ย <laughs> ครับหังต่อไปครับ นี่ก็น้ำไหล นี่ก็น้ำไหลครับเต็มเลยบุละ
นี่ครับ
อ่า
หัวน้ำครับ
สวยงามมากสวยงามมาก
สุดยอดครับ
โปรดติดตามเลาะโคกเลาะป่า จากคาวบอยดำกับหงดำ
ฝากติดตามกดแชร์กดอย่างน้ำครับถึงช่องเลาะโคกเลาะป่าถึงเพจเลาะโคกเลาะป่าครับ
โอ้ ผมยังไม่การ ปิดมือนี้ครับปิดบัญชีมือนี้ครับ รอบบ่ายครับ สวยๆงามๆให้โชคหาหมานเด้อมืออื่นอีกอ่ะมือไม่อีกอ่ะการทำบ่ได้ไปก็พักจากสองสามมือจักกี่อดได้บ่ได้ ให้โชคหาหมาน ติดตามเลาะโคกเลาะป่าองค์ดำกับคาวบอยดำครับว้าว
นี่ครับผลงานมือนี้ครับ
โอ้โอ้ลืมลืมลืมอะไรฝากให้สารวุฒิน้ำอะไรสารวุฒิอยากมาบ้านหลายบ่มาบ่ได้บ่ได้กินเพราะว่าถ้าจนกว่าที่ได้มาจักกี่มีบ่มีวัดพุ่นน่ะหัวหน้ามาเอาโชคดีโชคดี
นี่ครับ
โทรไปหาคิมนั่นแหละงั้นมาท่านก็เข้าไปจังว่าให้มันฟังได้หลาย